ค้ชดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ถ้าลองสังเกตนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ที่ได้รับชัยชนะเหรียญทอง และมีชื่อเสียงนั้นนอกจากพวกเขาจะมีความสามารถขยันฝึกซ้อมแล้ว เขายังมีโค้ชที่ดีคอยสอนให้คำปรึกษาและแนะนำเหล่านักกีฬาทีมชาตินั่นเอง การใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ ก็เช่นกัน ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในแต่ละสิ่งที่คุณต้องการ เช่น อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อยากเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในอาชีพ อยากเป็นนักบริหารที่เก่ง เป็นต้น คุณควรจะต้องมองหาโค้ชให้กับตัวเอง ถ้าหากคุณเคยอ่านหนังสือที่เป็นหนังสือให้แรงบันดาลใจและคำปรึกษาเกี่ยวกับด้านการลงทุน จะพบว่าตัวผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เขามีพ่ออยู่สองคน คือพ่อรวยและพ่อจน พ่อคนหนึ่งเป็นพ่อของเขาแท้ๆ และพ่ออีกคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่เขารู้จัก และคอยให้คำปรึกษาที่น่าสนใจและนำพาเขามาสู่ความสำเร็จในการลงทุนได้ ซึ่งเขาได้พยายามเปรียบเทียบพ่อของเขาให้ผู้อ่านได้เห็นภาพ ภายในหนังสือของเขา แต่ประเด็นที่เราอยากจะบอกให้คุณทราบก็คือ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ เขายังมีโค้ชมีคนให้คำปรึกษา จนทำให้เขาประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ เพราะโค้ชจะเป็นบุคคลที่มีประสบการณ์ มีความรู้ความชำนาญ เกี่ยวกับด้านนั้นๆ นอกเหนือไปจากนี้ โค้ชคือบุคคลที่มองคุณอยู่ข้างสนาม เขาจะเป็นคนที่มองเห็นคุณจากข้างนอก เขาสามารถอ่านเกมออก รู้ว่าคุณเป็นคนแบบไหน มีจุดอ่อนด้านไหน จุดแข็งด้านไหน แล้วคุณจะพัฒนามันไปได้อย่างไร ฉะนั้นโค้ชคือคนที่สำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้ มองหาโค้ชส่วนตัวของคุณ แล้วคุณจะไปได้ไกลมากยิ่งขึ้น คำว่าโค้ชในที่นี้บางครั้งคุณอาจจะไม่ต้องไปมองหาไกลตัว กูรูผู้มีชื่อเสียงต่างๆ เพราะมันก็ไม่ง่ายนักที่จะขอให้บุคคลเหล่านั้นมาเป็นโค้ชให้คุณ เพราะเขาไม่ได้รู้จักตัวคุณดีพอ เท่ากับคนใกล้ชิด ดังนั้นมีพ่อ แม่ พี่น้อง เพื่อนหัวหน้า และคุณครูของเราเป็นต้น บุคคลเหล่านี้สามารถเป็นโค้ชให้กับคุณได้เสมอ ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในด้านใด แล้วเดินเข้าไปหาคนคนนั้น คนที่เขาเชี่ยวชาญและชำนาญในสิ่งนั้นอย่างแท้จริง แล้วคุณจะได้คำตอบ ข้อแนะนำและคำปรึกษาที่ดีจากบุคคลเหล่านั้น